สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Handcraft Village จะมาแนะนำการทำที่คาดผมแบบง่ายๆสไตล์ Handcraft นะคะ ที่คาดผมแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะมี งานเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ ขายอยู่ในร้าน Handcraft Village นะคะสำเร็จรูปเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราจะขาย มีหลายสีให้เลือกนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดูใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ดอกมีหลายสีให้เลือกนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอามาทำเป็นกิ๊บติดผมแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ เนี่ย เราก็จะมีแต่งเติมด้วยมุกนะคะ มุกเราก็มีหลายแบบนะคะ เข้าไปชมได้ นี่นะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีที่คาดผม แบบนี้นะคะ เป็นที่คาดผมเปล่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ผ้าลูกไม้นะคะ แล้วก็ถ้าจะทำกิ๊บก็จะมีกิ๊บปากเป็ด ตัวนี้นะคะ แล้วก็ดอกไม้ ตอนนี้เราจะทำแบบง่ายๆเลยนะคะอ๋ออันที่จะต้องแนะนำอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือเทปพันปลายนะคะ ตัวนี้จะไว้สำหรับเก็บปลายด้านนี้ เราจะเก็บปลายแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เหมือนที่เขาขายเลย นะคะ อันนี้ เราก็จะทำง่ายๆเลยนะคะ โดยเราจะใช้ปืนกาวยิงลูกไม้นะคะ แบบนี้ ตรงปลายเราก็ไม่ต้องถึงปลายได้นะคะ ลูกไม้เรามีแบบไหนเราใช้แบบนั้น ถ้าไม่มีลูกไม้ใช้เป็นริบบิ้นได้นะคะ เพียงแค่เราจะเอามาปิดโครงพลาสติกเนี่ยค่ะ ไม่ให้เห็นโครง อันนี้เราก็ทำที่คาดผมแบบง่ายๆให้ลูกเราที่บ้านใช่ไหมคะ ใส่เองน่ารักน่ารักแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นด้วย ทุกอย่างมีจำหน่ายในร้าน Handcraft Village นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราจะเก็บปลายก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะตัดเขา เราก็จะสมมุติถ้าไม่ทราบใช่ไหมคะว่าจะเอาใหญ่แค่ไหน เราก็จะวัดเขาไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เนี่ย ก็เนี่ยประมาณนี้ แค่ปิดมิดเฉยๆค่ะ สองข้าง เราก็จะใช้สองชิ้นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นกาว นี่ของ 3M นะคะของที่ร้าน แบบนี้นะคะจะเป็นกาวแบบนี้ เราก็จะเอาปิดแบบนี้นะคะ ให้เขาเหลือ เห็นไหมคะขอบอยู่ตรงนี้ให้มันเหลือขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็ปิดแบบนี้แค่นี้เองค่ะง่ายๆเห็นไหมคะ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ อันนี้จริงๆใส่ได้เลยนะคะ อันนี้ เราก็จะทำเราทำเป็นสีฟ้าบ้างนะคะ เราก็กะว่าเราจะเอาไว้ที่ไหนบางคนก็จะตั้งตรงกลางแล้วก็จะติด3ชิ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะแบบนี้ หรือว่าจะติดเฉพาะข้างๆ2ดอกหรือจะติดดอกเดียวแล้วก็ใส่ลูกเล่นแบบอื่น ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เราจะมาข้างๆ1ดอกนะคะแบบนี้ ตรงกลางเราจะใช้เป็นดอกไม้ติดอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะใช้เป็นมุกมุกก็มีหลายขนาดนะคะ ถ้าจะให้ดูเด่นหน่อยก็เราจะใช้ประมาณ16มิลหรือ18มิลได้เลยนะคะ อันนี้จะใช้อยู่ที่16มิลนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ละเก๋ๆถ้าไม่ชอบเยอะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเราจะตกแต่งด้วย ลูกปัด ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปัดมุกนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะใส่เม็ดมุกกลมๆถ้าเราจะใส่เม็ดใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง หรือจะใส่อันนี้16มิลนะคะหรือจะใส่ขนาดเล็ก8มิลก็ได้นะคะ นี่เราก็เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ ง่ายๆสไตล์ handcraft บอกแล้ว อันนี้นะคะ แค่นี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ถ้าเราจะไม่ใช้ลูกไม้แบบนี้เราจะมีลูกไม้แบบนี้ที่มันจะเป็นระบายคู่เราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็เอาดอกไม้เนี่ยติดลงมาอันนี้จะเป็น2ดอกนะคะหรือถ้าตรงนี้เราอยากตกแต่งด้วยมุกแบบนี้หรือมุกซีกให้เรียงไล่ลงมาแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาแค่นี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆไม่ต้องเยอะ อันนี้ก็จะเป็น ใส่มุกใหญ่ตัวนี้จะ18มิลนะคะ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วถ้าเราอยากทำเป็นกิ๊บติดผมนะคะ ทำเป็นกิ๊บติดผมแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็จะเอาลูกไม้เหมือนกันนะคะ อันนี้ทำกิ๊บติดผมนะคะเราก็จะเอาลูกไม้ติดแบบนี้ นะคะอันนี้เราเก็บริมนิดนึง อันนี้เราก็จะใช้กิ๊บแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะเอาดอกใหญ่ใส่ลงไปนะคะ อันนี้จะให้เป็นเซตเดียวกันกับอันนี้ เราก็จะใช้สีฟ้าแบบนี้ แล้วเราก็จะเอามุกใส่เหมือนเดิม เราก็จะได้กิ๊บติดผมที่คู่กันกับที่คาดผม เห็นไหมคะ ง่ายๆ สไตล์ handcraft นะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะ ตัวนี้เรามีหลายสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ทำได้หลายแบบเลยนะคะ อันนี้จะทำเป็นสำเร็จรูปแล้วแบบนี้นะคะ เป็นดอกไม้ถักจากไหมพรมนะคะ สวยๆค่ะ สนใจก็ติดต่อดูสินค้าได้ในร้าน Handcraft Village นะคะ คลิปนี้ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ